วันนี้จะมาชวนคุยเรื่อง difficult conversations difficult conversations คือบทสนทนาที่ยากลำบาก เชื่อว่าคนจำนวนมากหลีกเลี่ยง difficult conversation แต่ไม่ควรหลีกเลี่ยงรู้ไหมเพราะว่า difficult conversation จำนวนมากที่เราหลีกเลี่ยงไป เช่นการคุยกันตรงๆ ถึงข้อที่เราไม่สบายใจกันอยู่หรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ มันทำให้ปัญหาเนี่ยมัน ฝังลึก แล้วก็แย่ลงไปอีกต้องใช้คำนี้คำถามก็คือทำไมเราถึงไม่ชอบ difficult conversation ก็คนส่วนใหญ่กังวลการปะทะ นะฮะเป็นนี้เป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นเรามาคุยกันถึงกรอบความคิดในเรื่องว่าเราจะคุย difficult conversations อย่างไรให้มันไม่ยากมากจนเกินไปนักสำหรับเราด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ การเจรจาที่ดีไม่ใช่แค่การพูด แต่รวมถึงการวางตัว การอ่านสถานการณ์ และการรักษาความสัมพันธ์ด้วย ถึงเวลาเรียนรู้ศาสตร์การเจรจาอย่างมืออาชีพกับคอร์ส Business Negotiation Tactics for Leaders ที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้นำโดยเฉพาะ ร่วมเรียนรู้กับผมรวิศ หาญอุตสาหะและครูกรีนิธิวัฒน์ตันติพัฒน์สิริ คุณจะได้ทั้งเทคนิคการเจรจา การสร้างบุคลิกที่ทรงพลัง และการฝึกปฏิบัติจริงที่เข้มข้น พร้อมกันหรือยังกับการเปลี่ยนแปลงทุกการเจรจาให้เป็นโอกาสทางธุรกิจ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่อง difficult conversations นะฮะ difficult conversations คือบทสนทนาที่ยากลำบาก ต้องบอกว่าบทสนทนาที่ยากหรือว่า difficult conversations เนี่ยมันก็มีคนเขียนหนังสือเล่มนี้ไว้นะ มันชื่อว่า How Difficult Conversation How to Discuss What Matters Most นะ Douglas Stone นะเราจะจัดการกับสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในเรื่องนี้ได้อย่างไร เรื่องอะไรที่มักจะเป็น difficult conversation ที่ท้าทายมากๆนะครับ เรื่องเชื้อชาตินะครับ ศาสนา เพศวิถี การเมือง เรื่องส่วนตัวเป็นข้อขัดแย้งลึกๆ ที่มันฝังมาลึกๆนะครับ ที่ไม่เคยพูดกัน รวมถึงบทสนทนาอื่นๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดความไม่สบายใจ เช่น การขอให้แฟนของคุณเลิกสูบบุหรี่ หรือเลิกทำพฤติกรรมบางอย่าง เหตุผลที่การพูดคุยที่ไม่น่าพึงพอใจนี้มักถูกหลีกเลี่ยงก็เพราะว่าผลลัพธ์ของมันไม่สามารถคาดเดาได้ และมันมีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งอาจจะเปราะบางหรืออะไรเงี้ยนะฮะหรือตัวเราเองด้วยนะ เราอาจจะเปราะบาง เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่อยากจะรับกับผลของการพูดเรื่องนี้นะครับ หลายครั้งเราก็จะคิดว่าเอ๊ะฉันควรจะพูดหรือว่าปล่อยผ่านไปดี เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ที่ไม่พึงพอใจ บางคนก็บอกว่าโอ้งั้นก็ถ้ามันมีสถานการณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจก็ปล่อยเวลาไปแล้วกันหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันจะมีความหวังชนิดนึงความหวังที่อาจจะค่อนข้างลมๆแรงๆนะฮะ แล้วก็หวังว่าเวลาจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ สมมุตินะฮะคุณเพื่อนบ้านของคุณเนี่ยนะครับมีสุนัขที่เห่าจนคุณนอนไม่หลับแต่เพื่อนบ้านของคุณคนนี้ก็เป็นคนที่โอเค นะฮะ คุณก็จะคิดในหัวนี่เป็นซีนารีโอจำลองนะในหัวว่าแบบเออเราจะคุยกับเพื่อนบ้านเรื่องที่สุนัขเขาเห่าจนเรานอนไม่หลับดีไหม ด้านหนึ่งนะครับเขาก็อาจจะเข้าใจแล้วก็อาจจะจัดการเรื่องนี้นะฮะอาจจะหา ให้มันไปอยู่ห้องใหม่เลยก็ว่ากันไป หรือว่าพาเข้าบ้านอะไรแบบนี้ หรือคุณก็กลัวว่าเอ๊ะเขาจะ หาว่าเราแบบ เรื่องอื่นเขาเป็นคนดีมากเลยเนี่ยนะแต่ว่าพอพูดเรื่องนี้มันจะผิดใจกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะเพราะเขาดูรักสุนัขเขามากอะไรแบบนี้นะหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไร ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค จงเริ่มบทสนทนาเสมอ แต่มันมีวิธีที่จะทำยังไงให้บทสนทนาเนี่ย มัน ไม่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยโกรธคุณเจ้าแค้นคุณหรืออะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ difficult conversation เนี่ยนะฮะจะมีองค์ประกอบ 3 อย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกัน 1 ก็คือการสนทนาเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น อันแรก 2 คือการสนทนาเกี่ยวกับความรู้สึก นะครับและ 3 การสนทนาเกี่ยวกับ identity หรือว่าอัตลักษณ์ การสนทนาเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวข้องกับลักษณะว่าเป็นการต่อสู้แล้วกันนะว่าใครถูกใครผิด เป็นการสันนิษฐานเจตนาของอีกฝ่ายหนึ่ง และกล่าวโทษ ในการต่อสู้ว่าใครถูกหรือใครผิด แต่ละฝ่ายจะเชื่อว่าตัวเองถูก นะครับในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามผิด คุณอาจกล่าวว่าสิ่งที่คุณพูดคืนนั้นสมมตินะทะเลาะกันกับแฟน ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลย แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็จะพูดแบบเดียวกับคุณได้เช่นกัน นอกจากการยืนยันว่าคุณถูกแล้วเนี่ยเรามักจะพลาดท่าด้วยการกล่าวหาว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีเจตนาร้าย สมมุติว่าแฟนคุณทิ้งบุหรี่ลงในของคุณนะฮะทิ้งบุหรี่ของคุณลงในชักโครกนะครับบุหรี่ของคุณนะหมายถึงว่าเขาอยากให้คุณเลิกสูบแทนที่จะคิดถึงสถานการณ์ว่าเอ้ยเขาอาจจะช่วยเรา นะฮะอยากให้เราเลิกสูบจริงๆนะครับเราอาจจะ คิดต่อไปว่าเฮ้ยเขามีเจตนาร้ายแล้วโต้เถียงว่าการทิ้งบุหรี่เนี่ยที่แฟนเราทิ้งเนี่ยนะครับเพราะคุณเป็นพวก control freak ต้องการควบคุมเราเป็นต้นไม่ใช่ไม่ได้มีเจตนาดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะมันเป็นการตีความ เราอาจจะจบบทสนทนาแบบนี้มักจะจบลงนะครับโดยโทษอีกฝ่ายสำหรับที่เหตุการณ์ที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลย ยกตัวอย่างในกรณีบุหรี่เนี่ยนะครับ เช่นเป็นความผิดของคุณที่ทิ้งบุหรี่ แล้วฉันก็เลยต้องแวะซื้อบุหรี่ใหม่ฉันก็เลยไปทำงานสายนะครับอันนี้อันที่หนึ่งก่อนนะอันที่สองคือการสนทนาเกี่ยวข้องกับความรู้สึกนะครับซึ่งเป็นการเกี่ยวข้องกับอารมณ์ทั้งหมด การสนทนาเกี่ยวกับอารมณ์เป็นเรื่องยาก เพราะว่า อารมณ์อ่ะมันมีหลายอย่างมีความโกรธความคับข้องใจ ความกลัวนะครับ สมมุติว่าบางทีคุณรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานไม่ให้เกียรติคุณ หรือว่าคุณรู้สึกว่าเขาพูดแบบนี้เนี่ยมันไม่คิดถึงใจเราบ้างเหรออะไรเนี่ย คือไม่ได้พูดถึงประเด็นข้อเท็จจริงละพูดถึงว่าอารมณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้เรื่องที่สองนะครับ ประการที่ 3 คือการสนทนาเกี่ยวกับอัตลักษณ์อันนี้เนี่ยต้องเป็นอันที่ค่อนข้างน่าระมัดระวังมากที่สุด มันเป็นการพูดถึงตัวตน ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่ามีใครทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาบอกว่าที่บ้านสอนมาแบบนี้เลยเป็นคนไม่รับผิดชอบเลยนะโอ้โหนี่คือเต็มที่เลยไปถึงที่บ้านเขาด้วยอะไรเนี่ยนะก็เซนซิทีฟมากๆนะครับทีนี้3อย่างนี้เนี่ยนะฮะมันคือเราจะทำยังไงให้บทสนทนาพวกนี้เนี่ยมันไม่ turn out มาเป็นแบบที่ผมได้เล่าไปเมื่อกี้นี้นะครับเพราะว่า เมื่อกี้เนี่ยเอาจริงนะทั้ง3อันนั้นนะไม่ช่วยอะไรขึ้นมาเลย นะครับเป็นบทสนทนาที่เสร็จแล้วก็จะลงเอยด้วยความรู้สึกดีที่สุดคือเหมือนเดิมนะฮะแต่ส่วนใหญ่มันจะแย่กว่านั้นนะครับการสนทนาที่เขาพยายามจะพูดถึงเนี่ยเขาเรียกว่า learning conversation หรือการสนทนาเพื่อการเรียนรู้ เป็นการพูดคุยที่เราพยายามหาทางออกโดยไม่ทะเลาะกันขีดเส้นใต้ตรงนี้ ไม่กล่าวโทษ ไม่เก็บกดอารมณ์ หรือสงสัยในตัวเองด้วยนะครับ แนวทางการสนทนาแบบนี้เนี่ยนะครับจะปรับใช้ได้ยังไง ประการแรก พยายามเข้าใจว่าคู่สนทนาของคุณเนี่ยคิดถึงเหตุการณ์นี้มาได้จากไหนบ้างนะฮะยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ สมมุติเรามีเลข 6 อยู่บน พื้นนะครับผมยืนอยู่ข้างที่มองเห็นเป็นเลข 6 อีกคนหนึ่งยืนอยู่ข้างที่มองเห็นเป็นเลข 9 แบบนี้เถียงกันไม่จบเพราะเรารู้สึกว่าเราถูกทั้งคู่ซึ่งก็ถูกทั้งคู่จริงๆแต่ว่ามันมองจากคนละมุม สมมุติว่าเราเลข 6 ที่มันอาจจะดู over simplify นิดนึงแต่ว่าสมมุติเราบอกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้เป็นคนไร้เหตุผลขนาดนี้ อันเนี้ยมันก็คือสรุปไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเขาเป็นคนไร้เหตุผลแต่ว่าลองคิดที่ว่าเอาใหม่ เอาใหม่ น่าสนใจนะทำไมคนนี้ถึงมองสถานการณ์ แล้วเขาได้ข้อสรุปแบบนี้ มุมมองเขาเป็นยังไงนะครับเขามีอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่า หรือว่าเขาพิจารณาจากเรื่องที่เราคิดไม่ถึงหรือเปล่า นี่คือการคิดว่าเอ๊ะคนที่ยืนอยู่เป็นเลข9เนี่ยเขาคิดยังไงนะครับ วิธีการคิดแบบนี้นะจะช่วยคุณเปลี่ยนจากความขุ่นเคืองไปสู่ความสงสัยจริงๆว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นนะครับ คุณจะสนใจอย่างจริงจังเมื่อมีคนไม่เห็นด้วยกับความคิดของคุณ นี่เป็นสิ่งที่เอาต้องบอกว่านอกเหนือจาก difficult conversation เนี่ยนี่คือคุณสมบัติสำคัญของผู้นำใครทำแบบนี้ได้นะโอ้โหสุดยอดเลย ประการที่ 2 อย่าด่วนสรุปว่าคุณกำลังคุย คนที่คุณกำลังคุยด้วยเนี่ยเขามีเจตนาไม่ดีนะฮะแต่ให้มุ่งเน้นไปที่การกระทำของเขา สมมุติว่าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยทำไมหน้าตาช่วงนี้ดูโทรมอย่างเพื่อนเราบอกโทรมอย่างไรนะฮะ คุณอาจจะคิดว่า เฮ้ยนี่มันดูถูกเราหรือแบบพูดจาไม่ดีกับเราอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งด่วนสรุปแบบนั้นบางทีเนี่ย เพื่อนคุณอาจจะแค่เป็นห่วงคุณจริง ๆ ก็ได้นะครับแต่เขาอาจจะเรียบเรียงคำพูดไม่เข้าหูคุณเท่านั้นเอง ประการที่ 3 คือหยุดการกล่าวโทษคนอื่นและเริ่มค้นหาว่าแต่ละคนมีส่วนร่วมอย่างไรแทน การกล่าวโทษไม่แก้ประโยชน์อะไรนะครับมันเป็นกลยุทธ์การมองย้อนหลังกลับไปเวลาเกิดอะไรขึ้นนะกล่าวโทษกันไม่มีประโยชน์ ซึ่ง มันเป็นการตัดสินเป็น judgment แล้วก็ก่อให้เกิดความขุ่นเคือง แทนที่จะทำเช่นนั้นให้ลองนั่งลงอีกฝ่าย และพยายามแก้ไขสถานการณ์ร่วมกันลองถามว่า เอ๊ะอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดเรื่องยุ่งยากนี้ หรือจริงๆแล้วตัวเราเองมีส่วนในเรื่องนี้หรือเปล่านะครับเราทั้งคู่จะทำยังไงให้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้เพื่อก้าวไปข้างหน้าได้นะครับ อีกการหนึ่งคือการจัดการกับอารมณ์ การจัดการกับอารมณ์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ difficult conversation อันนี้ต้อง take note ด้วยว่าเมื่อไหร่จะคุยเรื่องพวกนี้เนี่ยควรคุยในตอนที่อารมณ์นิ่งที่สุดนะครับเพราะว่าใส่อารมณ์เข้าไปเนี่ยบางทีนะตัวเรื่องไม่ได้มีอะไรนะฮะใส่อารมณ์เข้าไปเนี่ยคูณไปอีก10อีก50ทำให้บทสนทนาเนี่ยมันแย่ลงไปแบบ ไม่ควรจะต้องแย่ขนาดนั้น อ่ะทีนี้เขาบอกว่า เวลาอารมณ์ก็ส่วนหนึ่งนะครับความรู้สึกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ซับซ้อนเหมือนกันนะครับบทสนทนาอย่างไรที่ทำให้เราสามารถเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้ ขั้นตอนแรกเนี่ยเรามาค้นก่อนว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นในใจของเราจริงๆคุณสามารถทำแบบนี้ได้โดยทำสิ่งที่เรียกว่า emotional footprint สำรวจ emotional footprint ของคุณนะครับ นี่คือวิธีตอบสนองทางอารมณ์ซึ่งถูกชี้นำโดยสิ่งที่คุณคิดว่าเหมาะสมที่จะแสดงออกและคุณเชื่อว่าควร แสดงออกนั้นหรืออารมณ์นี้ควรจะถูกเก็บไว้ด้วยตัวเองลองถามตัวเองว่าคุณเรียนรู้ที่จะจัดหมวดหมู่และความรู้สึกบางอย่างว่าไม่เหมาะสมเนี่ย คุณเรียนรู้จากอะไร ตอนเด็กคุณจัดการความรู้สึกแบบนี้ยังไงนะครับและคู่ของคุณเคยสมมติว่าคุณหรือเปล่าว่าเรียกร้องความสนใจมากเกินไปเมื่อคุณต้องความ อารมณ์เมื่ออารมณ์คุณแบบ ไม่อยู่ในที่ที่คุณอยากอยู่นะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับการทำ emotional footprint เนี่ยทำให้เราเข้าใจจริงๆว่าเวลาเราบอกว่าเราเครียดอ่ะ มันเพราะอะไร มันเพราะเราไม่ได้สิ่งที่เราอยากได้หรืออะไรนะฮะเวลาเราพูดว่าเครียดเราพูดว่าเรากดดันน่ะมันมีสาเหตุหลากหลายมากถ้าเราเข้าใจมากขึ้นเนี่ยเรา จะแสดงออกได้อย่างถูกต้องมากขึ้นบางคนเครียดเพราะกลัวก็มีนะครับบางคนเครียดเพราะ กดดันคือมันมีหลากหลายมากนะฮะ ตอบแม่นะครับพอเราเห็นแล้วว่าฟุตปรินท์ของอารมณ์ของเราเป็นยังไงเนี่ยนะฮะ เรา ลองดูซิว่า มันเปลี่ยนแปลงไปตามการรับรู้ของเราหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นถ้าคู่กับคุณทะเลาะกันบ่อยๆเนี่ยก็ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูว่า เอ๊ะเราตั้งข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับเจตนาของเขาหรือเปล่านะครับ เราโทษเขาและมองข้ามโรของเราในเรื่องนี้หรือเปล่า เราก็เลยแปลอันนั้นเป็นอารมณ์โกรธแล้วก็หาเรื่องเขาไปอะไรแบบนี้นะครับหลังจากที่คุณจัดการกับข้อสันนิษฐานของคุณเนี่ยคุณจะเริ่มรู้สึกแตกต่างเกี่ยวกับสถานการณ์นั้นมากขึ้น ถ้าคุณโกรธคุณแม่ที่คอยบ่นให้คุณ จัดบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่เสมอเนี่ยลองถามตัวเองดูว่าแม่หมายถึงแม่ทำแบบนั้นเพราะต้องการลงโทษฉันสมมติว่าบ่นว่าต้องหางานทำได้แล้วเนี่ย แม่ต้องทำแบบนั้นเพราะต้องการลงโทษฉันที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือจริงๆแม่เป็นห่วงมากๆเลยว่าเราจะดูแลตัวเองได้ยังไง ถ้าเป็นกรณีหลังๆเนี่ยลองพิจารณาดูซิว่าไอ้สิ่งนี้มันส่งผลกระทบต่ออารมณ์คุณยังไง บางคนเนี่ยเห็นอารมณ์ layer ข้างนอกฉันไม่พอใจแม่อย่างเดียวแต่ไม่ได้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่แม่ทำเนี่ย มันเป็นความห่วงใยต่อ สภาวะสถานการณ์ของชีวิตเราจริงๆเลยด้วยนะอย่างนั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือแบ่งปันอารมณ์และความรู้สึกของคุณทั้งด้านบวกและด้านลบอย่างรอบคอบนะครับ ถ้าเพียงคุณระบายอารมณ์อย่างเดียวนะฮะคืออัดอั้นก็ระบายอัดอั้นก็ระบายอย่างเดียวเนี่ยอันนี้สถานการณ์มันก็จะแย่ลงไป แต่ถ้าคุณปล่อยทั้งความรู้สึกทั้งดีและไม่ดีออกมาแทนที่จะบอกว่าไม่ชอบแม่พูดนี่โกรธแม่ให้บอกว่าขอบคุณที่แม่เป็นห่วงแต่หนูก็โกรธแม่ด้วยนะ พอบอกแล้วว่าหนูเนี่ยพยายามหางานอยู่อย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้มันทำให้หนูรู้สึกเหมือนเป็นคนล้มเหลวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ คือเรื่องอัตลักษณ์เป็นเรื่องที่ เซนซิทีฟมากเช่นอย่างที่บอกสมมุติว่าคนทำอะไรสักอย่างหนึ่งงานมันไม่ได้ดั่งใจคุณแล้วคุณพูดว่าไอ้คนนี้มันเป็นคนไร้ความรับผิดชอบสมมุติฮะอย่างเงี้ยนะก็ต้องระวังนะครับแทนที่จะทำอย่างนั้นเนี่ยให้พิจารณาว่าอัตลักษณ์เนี่ยมันประกอบด้วยหลายองค์ประกอบ มันเป็น value ของคนคนนั้นนะครับเรามาคิดถึงตัวเราเองก่อนคิดถึงตัวเอง เวลาเราคิดถึงเรื่องของเราเองเนี่ยนะครับเพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยนะครับเราคิดว่าอะไรสำคัญลักษณะที่เราภูมิใจและกลัวที่จะสูญเสียคืออะไรยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะบอกว่าสิ่งที่คุณชอบมากที่สุดในตัวเองคือความจงรักภักดี นะฮะวันหนึ่งที่ทำงานนะครับคุณได้รับข้อเสนอที่น่าดึงดูดมากจากคู่แข่ง คุณก็ลังเลที่จะตอบรับเพราะว่าคุณรู้สึกว่า มันกระทบกับ value เรื่องความจงรักภักดีของคุณนะครับ เมื่อคุณค้นพบว่าส่วนใดคืออัตลักษณ์ที่คุณให้คุณค่ามากที่สุดแล้วเนี่ยคุณสามารถเริ่ม สร้างความซับซ้อนของตัวอัตลักษณ์นั้นได้พยายามทำความเข้าใจมันโดยแยกวิธีคิดแบบ black and white ออกไปก่อนขาวกับดำไม่มีเรามานั่งคิดเรื่องนี้ถ้าคุณมีความท้าทายในความคิดว่าจะรับงานใหม่ แปลว่าคุณไม่จงรักภักดีแปลว่าคุณไม่จงรักภักดีต่ออะไรกันแน่คุณไม่จงรักภักดีต่อเจ้านายของคุณหรือจริงๆแล้วความจงรักภักดีของคุณเนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับเจ้านายซะอย่างเดียวแต่มันมีความจงรักภักดีต่อครอบครัวเพราะคุณต้องการได้งานใหม่ซึ่งผลตอบแทนดีกว่า คุณต้องการดูแลพวกเขาให้ดีขึ้น หรือเปล่านะครับ สถานการณ์ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เป็น yes no black or white situation ซับไปทั้งหมดอัตลักษณ์ของเราก็เช่นกันนะครับ ดังนั้นอย่าเสียเวลาและพลังงาน ต่อสู้ทุกครั้งที่มีคนท้าทายและรับรู้ตัวตนของเรา นะครับอันนี้เป็นฝั่งของเราเองทีนี้เวลาเราพูดถึงคนอื่นนะฮะ เวลาเราพูดถึงคนอื่นเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคุณไปโจมตีบางอย่างแล้วสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่เขายึดถือว่ามันเป็นของที่เขา value มากๆยกตัวอย่างเช่นความรับผิดชอบสมมุตินะ แล้วคุณไปโจมตีเรื่องนี้เรื่องนี้จะทำให้คู่สนทนาของคุณเนี่ย ใช้คำว่าเจ็บแบบฝังใจนะคือมันไม่หายนะฮะเรื่องนี้มันจะหายยากแล้วกันเพราะมันไปโดนตัว value ของเขามากๆดังนั้นเนี่ย เวลาคุย difficult conversation พยายามระวังมากๆเพราะบางทีเนี่ย เป็น เขาใช้คำว่า irreversible อ่ะไม่สามารถที่จะแก้ปัญหากลับมาได้ นะครับ ท้ายสุดของเรื่องนี้บอกว่าการสนทนายากๆพวกนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นคืออย่าเริ่มจากตัวเราเอง นะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะ บทสนทนาที่ยากถ้าเรายิ่งเอาแต่มุมตัวเองมันจะยิ่งยากสุดๆคนมันจะไม่ยอมคุยมันจะตีกันแล้วหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นลองคิดดูซิว่ามันมีมุมไหนบ้างเหมือนเลข6กับเลข9อีกอันหนึ่งนะฮะ ทำได้เหมือนกันคือเล่าจากบุคคลที่3การเล่าจากบุคคลที่3มุมมองบุคคลที่3คือเล่าจากมุมมองของผู้สังเกตการณ์นะครับมันเป็นการชี้เห็นความแตกต่างระหว่างเรื่องราวของทั้งสองฝ่ายที่เกี่ยวข้องสมมติว่าคุณมีปัญหากับรูเมทนะฮะเช่นแบบเพื่อนคุณไม่ล้างจานนะคลาสสิกนะครับ เรื่องของฝั่งคุณก็คือฉันทำความสะอาดทุกอย่างคนเดียวนี่คือ narrative เรื่องคุณนะครับในขณะที่เพื่อนร่วมห้องก็คือเฮ้ยมาคุยกันหน่อยดิว่าทำไมถึงจู้จี้เรื่องจานจังสมมติเขาเป็นคนแบบนั้นนะครับเนี่ย จุดเริ่มต้นถ้าคุยมุมใดมุมหนึ่งของคนเนี่ยไม่มีประโยชน์นะตีกันเละนะฮะจุดเริ่มต้นที่ดีก็คือมองจากมุมของบุคคลที่3ได้ไหมว่า ทำไมนิยามความสะอาดและความชอบในการดูแลพื้นที่ในห้องร่วมกัน จึงแตกต่างกัน คำพูดนี้ไม่มีใครถูกตัดสินไม่มีใครต้องป้องกันตัวเราจะเริ่มหาทางออกที่เป็นที่น่าพอใจได้นะครับ ด้วย ลักษณะแบบนี้จะช่วยให้ difficult conversation นั้นง่ายขึ้น นะฮะง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปนะฮะคือ อย่าหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าเพียงเพราะกลัวผลลัพธ์ มุ่งเน้นที่ความอยากรู้แทนที่การกล่าวโทษกัน สำรวจและแบ่งปันความรู้สึกอย่างเหมาะสม เข้าใจว่าเรื่องอัตลักษณ์เนี่ยมันซับซ้อนและเซนซิทีฟมากแล้วมันไม่ใช่ขาวกับดำมันไม่ใช่คน เอางี้แม้กระทั่งคำว่าคนดีคนไม่ดียังไม่สามารถที่จะพูดในบริบทนี้ได้อีกอันหนึ่งคือมองจากมุมมองคนที่3นะครับแล้วก็ต้องยอมรับถึงผลที่ตามมาด้วยว่าเมื่อทำ difficult conversation แล้วก็อาจจะมีสิ่งที่เราไม่ชอบบ้างเหมือนกันเกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.